ใครเลยจะเชื่อได้ว่าพระเถระ ผู้เฒ่า นามว่าหลวงปู่ปรีชาสุเมโธหรือที่ทุกคนรู้จักท่านในนามว่าปู่เขียว ท่านจะสามารถทำนายทายทักดวงชะตาคนได้อย่างน่าอัศจรรย์ ครั้งหนึ่งผู้บรรยายได้ไปกราบท่าน แล้วก็บอกท่านว่ามีปัญหากับครอบครัว พยายามขอคืนดีกับอดีตภรรยา ขอเท่าไรเขาก็ไม่ยอม จู่ๆปู่ก็ทักขึ้นมาว่า เขาจะกลับมาหาเราได้ไง เขามีคนใหม่แล้ว ซึ่ง เป็นเรื่องที่ ตกใจมาก เพราะว่าข้าพเจ้าเคยได้ฟังจากอดีตภรรยาเป็นคนบอกไว้แล้วว่าอย่าติดต่อหาเขาเลย เพราะตอนนี้เขากำลังคบคนใหม่แล้ว หลวงปู่เขียวท่านรู้ได้อย่างไร ขนาดยังไม่ได้ดูดวง ท่านยังทำนายทายทักได้แม่นยำขนาดนี้ การดูดวงของท่านเพียงเรา นำดอกไม้ธูปเทียนมาคารวะให้ท่านดู เนื่องเพราะว่าท่านศึกษาศาสตร์จากวิชาธรรมบรรลุ ซึ่งเป็นวิชาที่โดดเด่นด้านดูดวง ดูตำราอย่างแม่นยำ ใครจะรู้ว่าหลวงปู่เขียวท่านนี้ท่านมีลูกศิษย์ที่เป็นพระและฆราวาสฤาษีบำเพ็ญฤาษีที่โด่งดังที่สุดในเขตจังหวัดมหาสารคามหรือดังที่สุดในประเทศไทยอยู่ในขณะนี้ ผู้นี้คือลูกศิษย์ของท่านที่ได้ไปเรียนศาสตร์วิชาต่างๆ ครอบครูและเรียนอักขระยันต์ธรรมบรรลุจากท่าน จนมีชื่อเสียงโด่งดัง ใครจะรู้ว่าท่านหลวงปู่เขียวท่านมีดีอย่างไร ครั้งนั้นข้าพเจ้าได้มีโอกาสเดินทางไปพบกับท่านปู่เขียว ก็ได้เล่าให้ท่านฟังว่าผมพยายามมาทำมาหากินหาทำเลค้าขายอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม หานานอยู่ร่วม2 เดือนก็ยังหาสถานที่ถูกใจไม่ได้ จึงได้ไปกราบขอพรท่านก็บอกว่าอ้าวกลับไปเนี่ยให้หาได้ให้ได้ ปรากฏว่าขับมาก็ได้ทำเลจริงๆ ได้สถานที่ว่างจริงๆ และสถานที่ถูกใจจริงอยู่ใจกลางเมืองมหาสารคาม แล้วก็เกิดความอัศจรรย์ตรงนี้ว่าที่ตรงเนี้ยผ่านมาตั้ง3-4 เดือน2 เดือนกว่า ไม่มีใครมาเช่า แล้วจู่ๆหลังจากที่ข้าพเจ้าได้กราบหลวงปู่เขียวเสร็จก็ได้มาเจอสถานที่ตรงนี้อย่างน่าอัศจรรย์ แต่ปรากฏว่าได้พบและตกลงสถานที่กันแล้ว แต่เจ้าของสถานที่มีอาการงอแงอยากจะได้ค่าเช่าเพิ่ม จึงเป็นอันว่าข้าพเจ้าได้สิ่งที่ปรารถนาก็คือการได้พบสถานที่ที่ถูกใจ แต่อาจจะไม่ถูกใจในด้านการต้องจ่ายค่า ประกันค่าล่วงหน้าจนเกินไปข้าพเจ้าจึงมีโอกาสไปปรึกษากับฤาษีทองคำอีกครั้งหนึ่งท่านฤาษีทองคำก็เปิดทางให้ข้าพเจ้าแล้วก็ได้ทำเลค้าขายในปัจจุบันอย่างน่าอัศจรรย์ทั้งที่จริงเส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลักของเมืองมหาสารคามที่ค่าเช่าแพงหลักหมื่นขึ้น แล้วก็หาสถานที่เช่ายากเหลือเกิน แต่เหตุใดข้าพเจ้าไปกราบพรขอพรจากหลวงปู่เขียวสุเมโธปรากฏว่าท่านบอกว่ากลับไปเนี่ยก็จะเจอก็จะได้จริง ๆ แต่ข้าพเจ้าก็ไม่อยากจะเอา เพราะว่าราคามันสูงเกินความจำเป็น แล้วก็ต้องจ่ายค่าประกันค่าล่วงหน้าแพงเกินเหตุ จึงเลือกเอาอีกสถานที่หนึ่ง บางคนได้มาทำพิธีเปิดดวงชะตาทำพิธีเปิดดวง กับหลวงปู่เขียว โดยมีเครื่องสักการะเป็นดอกไม้ธูปเทียน เครื่องสักการะต่างๆ ปรากฏว่าทำพิธีไปแล้วเขากลับมีวาสนาที่ดีขึ้น มีชีวิตดีขึ้น ปิดหนี้นับแสนกว่าบาทได้อย่างน่าอัศจรรย์นั่นคือเป็นบุญบารมีที่หลวงปู่เขียวท่านแผ่เมตตาในการทำพิธีเปิดดวงให้กับผู้คน ท่านจะกล่าวถึงเรื่องดู ดวงทำนายทายทัก นับได้ว่าท่านพ่อปู่เขียวสุเมโธนั้น เป็นศิษย์ต้นตำรับที่เรียนมาจากพ่อครูทำฟั่นเต็มไพสงฆ์แห่งบ้านนาดอกไม้จังหวัดเลย ซึ่งเป็นวิชาธรรมบรรลุหรือว่าวิชาดวงธรรม ซึ่งท่านได้ศึกษาอยู่กับพ่อทำฟั่นนานถึง 5 ปีจนสำเร็จวิชาสูงสุดของท่านคือวิชาธรรมบรรลุ5ห้อง เรื่องทำนายทายทักดูดวงชะตานั้น ถามว่าแม่นไหมไม่รู้ว่าแม่นหรือไม่แม่น แต่รู้ได้ว่าไปขอพรท่านแล้ว ท่านทักสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรามาก่อนล่วงหน้าได้อย่างน่าอัศจรรย์รู้เหตุการณ์ล่วงหน้ารู้เหตุการณ์ในอดีตได้อย่างน่าอัศจรรย์ทำน้ำมนต์ก็ขลัง จากนั้นท่านปู่เขียวท่านมีโอกาสได้ไปศึกษาวิชาธรรมกับหลวงปู่สิงห์คัมภีโร ซึ่งเป็นปรมาจารย์ใหญ่แห่งจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นผู้ที่ทรงทำศาสตร์วิชาธรรมต่างๆ วิชาศีลธรรม วิชาครูเข้าครูเดิมที่โดดเด่นด้านไล่ คุณไสยปราบคุณไสยไล่ผี จากนั้นท่านก็มีโอกาสได้ไปเรียนกับหลวงปู่เสา ซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ศรี ธรรมศาสตร์ ซึ่งได้ศึกษาศาสตร์จากวิชาหมวกเหล็ก ซึ่งวิชาหมวกเหล็กนี้จะมีอักขระยันต์ที่สำคัญอยู่ 5 ยันต์ก็คือยันต์หมวกเหล็ก ยันต์นิสิงเห ยันต์พระเจ้าห้าพระองค์ ยันต์มหาอำนาจครอบจักรวาล และยันต์108มหามงคล จากนั้นปู่เขียวท่านมีโอกาสได้ไปศึกษาเพิ่มเติมโดยคำแนะนำของหลวงปู่สิงห์คัมภีโร บอกให้ท่านไปศึกษากับหลวงปู่บรพต วิธาน หรือหลวงปู่บรพตเหยียบรถกระเดื่อง จังหวัดขอนแก่นเป็นเวลาอีก 3 ปี ท่านได้ถ่ายทอดศาสตร์วิชา ทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์จนครบทุกแขนงให้กับหลวงปู่เขียว จนถือได้ว่าเป็นศิษย์ต้นกุฏิอีกท่านหนึ่งที่เรียนศาสตร์วิชาจากหลวงปู่บรพตมาอย่างช่ำชอง จากนั้นท่านได้กลับไปอยู่กับหลวงปู่สิงห์และได้ไปเรียนวิชาเพิ่มเติมกับหลวงปู่ศรีจันทร์บ้านโนนเขาอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งได้เรียนเกี่ยวกับวิชามูลกัจจาย หลวงปู่ศรีจันทร์นี้เป็นสหมิกธรรมกับหลวงปู่มีกันตสีโรเป็นพระเถระผู้ทรงอภิญญาสูงส่งในจังหวัด มหาสารคาม จากนั้นท่านได้มีโอกาสไปศึกษา ที่ดงส้มปล่อยที่จังหวัดอุบลราชธานี โดยหลวงปู่ศรีจันทร์ได้มอบวิชาด้านคุณไสยด้านอาถรรพ์กัน คุณ สิ่งไม่ดีต่างๆ ซึ่งเป็นวิชาที่สำเร็จมาจากหลวงปู่รุนวัดดอนเสือโก้ก จากนั้นท่านได้เรียนศึกษาวิชาสาริกาลิ้นทอง เจิมหน้าผากลงณเมตตามหานิยมทำมาค้าขึ้น และศาสตร์อีกวิชาหนึ่งที่ท่านได้ศึกษามาอย่างช่ำชองก็คือ วิชาทำตะกรุดมหาแคล้วมหาอุดมหาตัน ป้องกันสิ่งไม่ดีที่จะเข้าสู่ร่างกาย เข้าสู่ดวงจิตวิญญาณ จากนั้นท่านได้มีโอกาสไปศึกษากับหลวงปู่ทองดาแห่งบ้านศรีสุขอำเภอกำมะลาไสย ได้ศึกษาวิชาธรรมโลกุตระเก้าจากนั้นมีโอกาสได้ไปศึกษากับพระประหลัดก็ศึกษายันพระองค์การพระเจ้าห้าพระองค์ จากนั้นได้ศึกษากับท่านพ่อแจ่มที่ประเทศลาว บ้านบ่อแดนชัยบุรีประเทศลาว ได้ศึกษาวิชาเสือสมิงพิชตาดวงชีวิต วิชาหนุมานหนุนดวง และศึกษาแถวจำปาสักกับพ่อครูธรรมเข็ม หลวงพ่อครูธรรมชา เป็นวิชาที่โดดเด่นด้านเสริมความสุขเมตตาบารมี เสริมวิชา เสริมดวงจิตให้มีพละกำลังที่เข้มแข็ง ได้ศึกษาวิชาธรรมจืด สถานที่ใดที่จะที่แรงๆทำให้ขายที่ดินได้ยากๆท่านก็ได้ศึกษาศาสตร์นี้มาจนมีประสบการณ์อนุเคราะห์สงเคราะห์ผู้คนให้ได้ค้าขายที่ดินได้อย่างน่าอัศจรรย์ ประสบการณ์ที่ลูกศิษย์ ต่างๆจากหลวงปู่เขียวสุเมโธที่ท่านได้เป็นทั้ง อาจารย์ของฆราวาสและพระภิกษุสงฆ์มีมากมายหลายท่านจนถือได้ว่าท่านเป็นอีกหนึ่งพระเถระผู้ทรงคุณทรงวิทยาคมที่แก่กล้า ตลอดจนวิชาตะกรุดต่างๆที่ท่านได้ศึกษามาไม่ว่าจะเป็นตะกรุดดอกไม้ทองท่านเรียนมาจากหลวงพ่อคูณวัดบ้านเพตอนสมัยไปพบท่านที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาวิชาตะกรุดดอกไม้นี้ดีด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม ครับนี่คือเรื่องราวอัน อัศจรรย์อันน่า สนใจของหลวงปู่เขียวสุเมโธท่านใดปรารถนาสนใจที่อยากจะไปพบท่านสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ข้างต้นนี้นะครับ
อาจารย์ขออนุญาตเผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์นะครับหลวงปู่เขียวหรือว่าพระปรีชาสุเมโธวัดป่าโพสามต้นบ้านโพนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับผมทำไมอาจารย์ถึงไปร่ำเรียนวิชากับท่าน ที่ไปที่มานะทำไมอาจารย์ถึงไปร่ำเรียนวิชากับท่านทำไมอาจารย์ถึงไปได้รู้จักท่าน ทำไมอาจารย์ถึง ไปหาท่านบ่อย มันมีดังนี้นะครับผมประวัติของท่านนะ อาจารย์เนี่ยรู้จักกับหลวงปู่เนี่ยมานานแล้วแต่ไม่ได้สนิทกับท่านเป็น10 ปีแล้วแล้วก็ได้ รู้จักชื่อเสียงเรียงนามท่านแต่ท่านไม่ค่อยดังท่านไม่ค่อยดังแต่มันจะรู้จักกันวงในในครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับผมแล้วอาจารย์ก็ศึกษาหาประวัติท่านต่างๆก็ได้รู้ว่าหลวงปู่เนี่ย ท่านไปร่ำเรียนวิชามาหลายแขนงมากทั้งเสน่ห์ทั้งโชคลาภทั้งมหาอุดทั้งกันภัยทั้ง เยอะมากนะครับผมสำหรับผมเนี่ยถือว่าเยอะนะครับท่านไปทุกที่เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่วรพจน์หลวงปู่เสาหลวงปู่สิงห์คัมภีโร และอื่นๆอีกทั้งประเทศลาวประเทศเขมรท่านไปมาหมดนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์ตัดสินใจไปเรียนวิชากับหลวงปู่อาจารย์ได้ทดสอบยังไงก็คือการชมบารมี ถามว่าอาจารย์ชมบารมีอันไหนก็คือการลองนี่แหละพูดตามตรงเลยคือการลองปืนเอาปืนเนี่ยลองยิงเหรียญเนี่ยของท่านดู เพราะว่าเหรียญตัวนี้จะเป็นเหรียญแจกอยากรู้ว่าท่านจะมีดีไหมท่านจะ มีอิทธิฤทธิ์มีวิชาอาคมจริงๆไหมอาจารย์เป็นคนดื้อรั้นนะครับอาจารย์เป็นคนดื้อคนหนึ่งที่ไม่เชื่อใครเลยนอกจากจะได้เห็นกับตาหรือว่าลองเองนะครับผม มันจะมีอยู่2รุ่นนะครับที่อาจารย์ลองแล้วไม่แตกปืนเนี่ยลูกโม่357ยิงแชะแชะแชะไม่แตกสักดอกนะครับผมจะเป็นรุ่นนี้รุ่นที่ท่านแจกรุ่นที่ท่านแจกรุ่น100 ล้านนะนี่จะมีลายมือท่านรอยจานท่านนะครับเป็นเหรียญของท่านเองเลยนะครับผม และอีกหนึ่งรุ่นนะครับรุ่นนี้รุ่นแรกของท่านเลยเหรียญรุ่นแรกของท่านเลย นะครับผมนี่เห็นไหม เหรียญรุ่นแรกของท่าน นะครับ อาจารย์ได้เห็นเป็นประจักษ์นะครับผมยิงทั้งสองเหรียญและไม่ออกทั้งสองอย่าง ไม่ออกเลยพูดว่าไม่ออกเลยกระสุนใหม่ๆซื้อมาใหม่ๆนะครับผมแต่กระสุนไม่สามารถออกจากรังเพลิงได้เลยด้านไปเลยนะครับ อาจารย์ก็เลยว่าครูบาอาจารย์ท่านนี้ไม่ใช่ธรรมดา อาจารย์ก็เลยตัดสินใจเข้าไปศึกษา เข้าไปร่ำเรียนวิชาต่างๆ ทุกแขนงกับท่านนะครับผมถามว่าอาจารย์ได้มาเยอะไหมก็ไม่เยอะพอประมาณนะครับผมแต่อยากให้ทุกคนที่มีเหรียญรุ่นนี้ หรือว่ามีวัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ยเก็บไว้ดีๆนะครับ อาจารย์กล้าพูดเลยว่าของท่านดีจริง ๆ เพราะว่าอาจารย์เห็นเป็นประจักษ์แล้วนะครับ มีพยานหลักฐานนะครับผม ท่านอยู่อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามบ้านโพนใครที่อยากจะแวะไปหาท่านก็สามารถแวะไปหาท่านได้ ท่านเมตตามากนะครับผมดูภายนอกท่านอาจจะดูน่ากลัว แต่จริง ๆ แล้วท่านเมตตาท่านกันเองมากนะครับผมใครที่อยากจะ ถามว่าท่านอยู่ตรงไหนอยาก ให้อาจารย์ปักกันสถานที่ให้ก็สามารถทักมาสอบถามอาจารย์ได้นะครับผมอาจารย์อยากเผยแผ่บารมีท่านจริงๆเพราะว่าท่านเป็นเกจิที่มีวิชาอาคมเยอะคนหนึ่งก็ประมาณนั้นครับ